เคยรู้สึกไหมว่าเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในวันนี้ ไม่มีเรื่องใหญ่ ไม่มีดราม่า แต่กลับรู้สึกอ่อนล้าเหมือนใจมันหนัก โดยไม่รู้ว่าหนักเพราะอะไร นั่นอาจเป็นเพราะคุณกำลังแบกสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง หลายครั้งความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่มาจากสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือไม่มีอยู่แล้ว ความกลัวที่ยังไม่มาความเสียใจที่ผ่านไปแล้ว ความคาดหวังที่ไม่เคยเป็นจริง ทั้งหมดนั้นคือความว่างเปล่า แต่มันหนักเพราะเราเก็บมันไว้ในใจ เราแบกมันไว้อย่างเงียบๆ เหมือนเงาที่แม้จะไม่มีน้ำหนักจริงแต่มันติดตัวเราไปทุกที่ คำสอนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครบอกคือ บางครั้งเราต้องวางสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ให้ได้เสียก่อนถึงจะมีพื้นที่สำหรับความสุขที่แท้จริง คนเราชอบวางของที่จับต้องได้ แต่น้อยคนนักจะรู้จักวางสิ่งที่อยู่ในหัวในใจ คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกคำพูดของคนอื่น ไม่จำเป็นต้องตีความทุกสายตาที่มองมา ไม่ต้องเก็บทุกความล้มเหลวไปลงโทษตัวเอง บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตที่หนัก มันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มีอยู่ แต่มาจากความคิดซ้ำๆที่วงเวียนเหมือนฝุ่นในอากาศ มองไม่เห็นจับไม่ได้แต่สะสมไว้ทุกวัน ก็อึดอัดจนหายใจไม่ออก คืนนี้ลองวางดูสักชิ้น วางความคาดหวังวางความกลัววางความคิดที่ว่าต้องดีพร้อม คุณอาจจะยังไม่เบาทันที แต่คุณจะรู้สึกว่ามีพื้นที่ว่างให้หายใจมากขึ้นอีกนิด ชีวิตที่ดีอาจไม่ใช่การได้เพิ่มสิ่งใหม่ แต่อาจคือการได้วางสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วลงอย่างรู้เท่าทัน